สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แย้ทีวีนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ แย้จะมาพูดถึงเรื่องของของถูกและดีมีอยู่บนโลกนี้จริงนะคะแตน เขามีชื่อว่า Bee Secret Forest Honey Bee Cream นะคะ ต้องบอกเลยว่ายอดขายคือสินค้ายังไม่ออกแต่ยอดจอง สองหมื่น ชิ้นแล้วนะคะทั่วประเทศตอนนี้เขาขายดีเพราะอะไรแย้ก็สงสัยนะ แล้วทีนี้บังเอิญว่าแย้ได้รู้จักกับพี่จิ๊บที่เป็นเจ้าของแบรนด์นี้นะคะ เขาก็เลยส่งมาให้แย้ใช้แล้วก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่ามันโอเคมันดีแย้ก็รีวิวให้พี่ด้วย ถ้ามันไม่โอเคแย้ไม่ชอบก็ไม่ต้องนะคะแย้ก็เลยตัดสินใจว่าลองใช้ดู ลองใช้เสร็จปุ๊บติดใจเพราะว่ามีความดีงามบนโลกใบนี้ คือแกะออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครีมที่เรียกว่าทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะเขามีส่วนผสมจากสารสกัดน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งป่าคือน้ำผึ้งที่มาจากป่า ไม่ใช่นะคะ คือจะบอกว่าเขาไม่ใช่น้ำผึ้งเลี้ยง เพราะว่าถ้าเกิดผึ้งเลี้ยงเนี่ยตัวผึ้งเองเนี่ยจะถูกเลี้ยงด้วยน้ำหวานหรือน้ำเชื่อมอะไรต่างๆนานา แต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งป่าเนี่ยตัวผึ้งป่าเนี่ยก็จะดูดน้ำเชื่อมจากเกสรดอกไม้นานาชนิดทำให้น้ำผึ้งป่าเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีและเหนือชั้นกว่าน้ำผึ้งเลี้ยงเยอะเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยที่ออกน้ำผึ้งป่ามาแบบนี้นะคะ น้ำผึ้งเนี่ยเขามีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระแน่นอน antioxidant ก็คือทำให้หน้าเราเด็กใช่ไหมอย่างที่สองก็คือน้ำผึ้งเนี่ยมีฤทธิ์ในการต่อต้านยับยั้งแบคทีเรีย ไวรัสเชื้อราต่างๆ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องสิว เรื่องรอยแดงเรื่องผดผื่นอะไรพวกนี้นะคะ น้ำผึ้งเขามีสารที่ต่อต้านสิ่งเหล่านี้ได้ ยับยั้งการเกิดสิวใหม่ ดังนั้นใครที่เป็นรอยแดงจากสิว ใครเป็นสิวผดผื่นเนี่ยต้องใช้น้ำผึ้งเลยทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มมาก นุ่ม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 มันดึงมันเด้ง ถึงแม้ว่าวันไหนก็ตามที่เราใช้ชีวิตอย่างหนักมาก็ตามนะคะ ทาทีเดียวอยู่เลยนะคะ ซึ่งแย้ก็ชอบเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คืออ่ะเดี๋ยวบีบออกมาก่อน เป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาปริมาณที่เราต้องการใช้ในแต่ละวัน เป็นกลิ่นที่แบบว่าเบาบาง หอมหวานละมุนกำลังดีนะคะ มีความนุ่มละมุน แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมทาที่คอด้วยนะคะ ปรึง เราจะรู้สึกได้เลยว่าครีมซึมไวมากนะคะทำให้เราสามารถที่จะใช้มอยเจอไรเซอร์ตัวอื่นๆ ที่เรามีอยู่ที่บ้านตามต่อได้ทันทีนะคะสำหรับเจ้า Forest Honey Bee เนี่ยก็คือสามารถที่จะลงรองพื้นตามต่อได้เลย โดยที่ไม่มีการทะเลาะกับรองพื้นนะจ๊ะ แล้วก็เท่านั้นไม่พอค่ะ คือเขามีส่วนผสมของ alpha arbutin ที่รู้กันอยู่ว่าทำให้ผิวของเราขาวใสนั่นเอง มีคนถามเยอะว่าอ้าวในเมื่อมันดีขนาดนี้มีสเตียรอยด์หรือเปล่า ไว้ใจได้เลยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์แน่นอนนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะแย้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ผิวแพ้ง่ายมากเพราะว่าเคยโดนสเตียรอยด์เคยโดนบารอดมาก่อน ก็เลยใช้ได้ผ่านการพิสูจน์จากผิวอันบอบบางของแย้แล้วว่าใช้ได้จริงๆนะคะ แล้วก็เห็นผลด้วยดีงามบนโลกใบนี้นะคะ กล่องใหญ่ขนาดนี้รู้ไหมราคาเท่าไหร่ สองพัน หรือเปล่า พันห้า พัน ห้าร้อยราคาเพียง สามร้อยหกสิบ บาท <gasps> คุ้มมากจริงๆ เท่านั้นไม่พอนะคะ เมื่อกี้พูดถึงว่ามี alpha arbutin ใช่ปะมี เอ เอช เอ ด้วย เอ เอช เอ ก็คือเป็นเป็นกรดผลไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งก็จะช่วยให้ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน แล้วก็เป็นธรรมชาตินั่นเอง แล้วก็มีส่วนผสมของอะโลเวราซึ่งเรารู้กันอยู่ว่าอะโลเวราก็ช่วยปลอบประโลมผิวจากการโดนแดด โดนมลภาวะต่างๆ ภายนอกนะคะ โอ้โห อลังการงานสร้างคือบังเอิญว่าคือผิวแย้มันไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าเราเห็นรูปรีวิวคนใช้จริงแล้วคืออลังการงานสร้างจริงๆนะคะ แล้วคนเหล่านี้ไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้ไปพึ่งเลเซอร์ ไม่ได้ไปแบบว่าทำนู่นทำนี่อะไรเลยนะ ก็คือใช้เจ้าตัว Bee Secret น้ำผึ้งป่าขวดนี้กระปุกนี้แหละเขาก็รับพวกตัวแทนจำหน่ายอะไรพวกนี้อยู่นะคะก็ลองติดต่อกันได้ รีบไปจับจองเป็นเจ้าของกันเลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะลองซื้อมาใช้เล่นๆนะคะ ติดต่อช่องทางดังนี้เลยนะคะ Facebook นะคะ Bee Secret Thailand ค่ะ Instagram นะคะ พี่จิ๊บ Absolute ค่ะ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะคะ Rennie Slim Thailand ค่ะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะ อยากจะให้ลองใช้จริงๆ เพราะว่ามันดีงามพระรามสี่โอเค ลาไปก่อน บาย